ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้ เจอแอดเบนนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงตั้งแต่ตอนไหน
เมื่อคืน 5 ทุ่ม
โอ้ 5 ทุ่ม
ตอนไปขึ้นเครื่องตอนกลับนะเพื่อนให้นั่งรถคุณอิสระมา เพราะว่าคุณอิสระก็มาธุระที่สกลนครด้วย
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยมาด้วยกันก็ร่วมเดินทางกัน
อืม เห็นอยู่ค่ะ
นี่แหละ
ก็ ไปเที่ยวในคลิปด้วยอยู่
แน่
เออ ก็ไปเที่ยวอยู่
ก็คิดถึงโย
ก็ เออ ก็แอบมองอยู่เพื่อนๆไปเที่ยว โอ้ยว่ะอ่ะ
ถ้าไปรถทัวร์ก็จะได้ไปด้วยกันหมดนี่ละ
เออ ไม่เป็นไร
แต่พี่เพื่อนนะก็คิดถึง
อืม
และทีเนี้ย จองตั๋วก็บ่ทันจ้อยเพราะว่าถ้าจองก็แอดไม่พีจะต้องนั่งคนเดียว
ใช่ โอ้โห
อีกเที่ยวหนึ่งคือซุงควายบินก่อนแล้วเจ้าบินชั่วโมงหืน้าอย่างเงี้ย
อ มอืมคนละชั่วโมง
จะบินคนเดียว ก็
โอ้ย
ไม่เป็นไรเรา
มันก็ถ้าไปคนเดียวก็ไม่ไปสละเดี๋ยวมันจะค้างอยู่แถวเครื่องเท่านั้นแหละนั่นเลยจะหามองขึ้นมองลงไม่เจอขอบคุณนะคะ อันนี้
อ่ะ
อ่ะ
ก็
วันนี้
นั่นแหละ
โอเค
พอดีแอดไปเนาะก็คิดถึงอะแหละ ก็ไม่รู้จะทำไง
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าไม่มีอะไรนะคะไม่ต้องเราไม่ดราม่ากัน
อืม
แล้วทีเนี้ยพี่สาวเนาะพี่อ๋อยนะคะ
ใช่
ก็
อ
เห็นนั้นก็
ื ม
ให้แม่พีด้วยนะ อันนั้นก็ฝากแม่พีด้วยนะนี่ค่ะอย่างเช่นเนี่ย
โอ้
มาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีของน้องพลอยด้วย
อ
ส่วน
ื ม
สาวน้อยเนี่ย เดี๋ยวปานเขาจัดการ เดี๋ยวเราแอดนะมาจัดการเรื่องนี้ก่อนนี่ว่าแอดนะ
ค่ะ โอ้
ก็มีนะคะของฝากนะโอ้ยเห็น
โอ้ย
บินไปนั่นก็มีนะม
โอ้ ขอีงฝากจากกทม
ใช่นะ เอาไข่นกมาฝากแม่พี
เออ
อันนี้จากสำเพ็ง
อืม
ลายนี้นะไม่ต้องสนลายนะลายนี้ ใช่ไหมอันนี้ของเบนค่ะอัน้
โอ
นี้ฝากพี่
อ่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
สาว
ขอบคุณแอดเบนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย ได้หมวกสวยๆใส่ นี่ โอ้ย พอดีเลยเหมาะเองเลย อันนี้ไข่นกนะคะ ไข่นกใหญ่มาก
ใช่ นี่นะ
โอ้
พี่อ๋อยให้ที่ระลึก
มีจิ๊บสวยด้วย โอ
สำเพ็งเหมือน้กันให้แม่พีที่ระลึกืนี่แอดเบนก็ใส่
อือห อ นี่นะคะ พอดีเลยแบบเราชอบ เก้าผม
ใช
เนาะเพราะว่ามัน่ร้อนไง เราไม่ชอบปล่อยผมก็เลยพอดีอันนี้เนี่ยสวย
ส่วนอันนี้นะ ก็ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตโอ้เม็ดอัลมอนด์ช็อกโกแลตอัลมอนด์นะ ก็พี่อ๋อย
ๆอ
ฝากน้อืงพลอย
ม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่
แถมน้องพลอยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ช็อกโกแลตอร่อยอร่อย
ไปเมืองฮิต
ฮะ
ไปเมืองฮิต มันก็ต้องเอาอะไรฮิตฮิตมา นี่นะคะ พี่อ๋อยก็ฝากมาด้วย
อืมพวงกุญแจ
ตัวนี้
ใช่ไหม
FC ไม่ต้องอ่านชื่อก็ได้ เดี๋ยว พี่ออยฝากมานะให้ด้วยนี่ให้
โอ้
แอดแม่พี
ค่ะ
ค่ะตัวนี
ได้รับ้แล้วค่ะก็ขอบคุณนะคะพี่อ๋อยด้วยนะคะสำหรับของฝากนะคะโอ้น่ารักกระจุนพอดีแหละ
แอดเดินนะ
พอดีละพลอยเพื่อนจะไปห้อยไอ้กุญแจสกูตเตอร์เพื่อนแหละ
ใช่ เมน
เออตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งไปแล้ว
นี่ นะ ชอบมาก
ประจำ บ้านแอดเบน
แอ ดไปนะแอดเดินนะคือเห็นนะเราไม่ต้องสนราคานะ FC แต่ว่าคือไปแล้วเนี่ย
อื ม
ตรงนั้นก็สวยตรงนั้นก็สวยตรงนั้นก็สวยนะ
โอ้ ถ้าไปแบบนี้คือแบบต้องพกตัง
ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจโอ้ไปช้อปปิ้ง
ไปเยอะๆอะแบบ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นแต่เราได้เห็นเป็นอาหาร
อืม ไม่ เบนซ์
ตาอาหารใจ
มันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าที่เราต้องพกไปตังไปนี่เพราะอะไรไปแล้วมันอดใจไม่ไหว
เออ
เห็นไหมขนาดเราไปแค่คลองถมอ่ะ
แมน
เลย
ของเล็กนิดเดียวน่ะ
เดี๋ยวจะชอบดีมันจะเชื่อ
ของเล็กนิดเดียว
เรายัง นู่นนั่นนี่อันนี้ก็น่าซื้อนะน่า
อืม
บ้านไว้เสีย
ซื้ออะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่เพราะอะไรยิ่งไปที่ตลาดใหญ่กว่านั้น โอ้โห
แล้วชื่อ
สวยมาก <laughs>
มาไม้งาน
เหมาะเลยเหมาะเลยขอบคุณค่ะ
โอ้ย ม
หรือ
ขอบคุณค่ะ
ันเป็นบรรยากาศมืดๆเนาะ
มาแตง
FC คือถ้าแบบโดยรวมเราไปกันหลายคน
อืม
ไผ่มันเป็น
อันนี้จริงๆไม่มีอะไร
อ่าอ่าอ่าอา
คือ
พักอยู่
ถ้าเดินช้าอีกหน่อยก็ว่าจะเลือกอีกแบบนึง
อ๋อ
สาวปานบอก ทำไมหญิงไม่เลือกอีกแบบนึงเป็นเพราะบอกโอ้ย
มันเป็น ขี้งูโคเขานะมัน
ไม่ทันแล้วหญิงมันมาแล้วคือตอนนั้นอะเรานึกออกแล้วคือ
เขากวาดนะมันคัก เขากวาดลงมาโกง
มาด้วยกันเลยก็
แล้วปะ
อืม
เอาเลยเนี่ยเหมือนพี่ใส่
ไว้อยู่หันเลย มันถ้า
ก็
ก็
ถึงเดียว
โอเค
อย่างน้อยมันก็
ลายถึงไหนมัน เป็นขี้ดินปนหลาย
บินมา ชอบมาก
อืม
จริงนะไปแล้วไม่ใช่ว่าจะซื้อทุกอย่างนะคือไปเห็นแล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้ได้ไปเห็น
ค่ะได้ไปชมได้ไปเห็นในสิ่งที่ไม่เห็นก็แอบเข้าไปดูไปเที่ยวด้วยอยู่เออไปเที่ยวอยู่เฮ้ยไอ้ขนาดน้องพลอยมาแม่แม่หนูดูดิดูดิแม่เบนขึ้นเครื่องบินมันเป็นแบบไหนมันเข้าไปดูดิมันว่า <laughs> ขนาดเพื่อนได้ไปขี่แล้วครั้งหนึ่งนะเพื่อนก็แบบเออไปดูดิมันเป็นยังไงมันวะ
โอ้ 20กว่าปีที่แล้วค่ะแล้ว
อืมอุ้ยอุ้ยเข้าไปดูแล้วที่นั่งเยอะมากเลยเนาะ
เออ ที่นั่งเยอะแถวละ 3ปีกซ้ายปีกขวา
อ๋อ ที่นั่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่เป็นร้อยวะ
อันนี้เราไม่ได้สังเกตประมาณแต่ว่า
ประมาณประมาณอ่ะ หนูถึงไหมคะ
ปีกซ้ายก็แถว 3 แถวแล้ว
แล้วก็เบิ่งรถเนี่ย
อื
ก็ปีกขวาก็3แถว
สภาพ
มอืมอืมอืม
กึ่งกลางก็แค่ช่องที่
อ๋อเป็นช่องเดินใช่ไหม
เพื่อน ฉันเพื่อนเดิน
อืมอาจจะแบบเราดูในโทรศัพท์อาจจะแบบที่นั่ง
แค่นั้น
แบบว่า
แบบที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 ติดติดติดนั่นน่ะ
อืมใช่ก็เป็นแค่ที่นั่งคน
อืม
ตัก
เดียวอย่างเงี้
อ
แล้วเอาน้ำล้าง
ยแหละเป็นอย่างเงี้ย
ืมอืม
ในนั้น
อย่างเงี้ย ไปก็แต่
เป๊ะไว้นะเขาพูดมาแล้วน้ำล้างสุกมานะ
แอดไปก็มันนานแล้วเนาะ โอ้อันนี้เนาะที่เขาเรียกว่านกยักษ์อย่างเงี้ย
ตักเธอเลย
เราขึ้นไปก็ แอดพูดจริงๆนะ
เออ
ขึ้นนะขึ้นแน่นอนแต่ว่ามันใจวิววิวไงไม่รู้
มันเป็นยังไงความรู้สึก
อ๋อวิววิวที่เราจะต้องบิน
เออตอนความรู้สึกที่ตอนขึ้นอ่ะเป็นยังไง
ขึ้นอยู่ที่ จะอยากกลับบ้าน
หน้าหุกตู่กันหลับอะไร
เหมือนเราขึ้นลิฟต์ไหม
ไม่เดินขึ้นบันได
มันเป็นอย่างนั้นไหม
เขา
ธรรมดานี่แหละ
ของเฮาเขาเรามันขี้แล้ว
ตอนที่เรานั่งเครื่องอะนะ
ปีนขึ้นไปที่สูงนะแต่นั่งเครื่องเนี่ยตอนมันขึ้นก็อี
กวาดออกมา มันก็ได้หลาย แต่ละมือนะมันขี้จากโล
กจังหวะหนึ่งและตอนที่มันบินพอดีละก็อีกจังหวะหนึ่งเหมือนเรานั่งเก้าอี้ไปอย่างเงี้ยแหละ
อืม อ๋อ
เลยบ้านไป
แต่เรา
อืม
ไม่ไกล
คือเราจะลืมไม่ได้ตรงว่าเราอยู่ในเครื่องบิน
โอ้ยมองไ
อืม นั่นแหละ
แต่ถ้ามองข้างนอกนี่เห็นชัดใช่ไหม
เออชัดกับก้อนเมฆ
อื
เออก้อนเมฆนั่งนั่งอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรนะนั่งอยู่บนเครื่องแล้วก็เห็นก้อนเมฆท้องฟ้าสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม เออแบบเห็นแบบ เหมือนว่าเราได้นั่งก้อนเมฆไปแล้วเนาะประมาณนั้นล่ะโอ้อืม
เออ สูงมันสูงอืมปีปีปะ
เป็นครั้งที่สองใช่ไหมแอนเบนขึ้น
เออครั้งที่สองของชีวิตเพราะว่าแต่โอ้ยปีนั้นมันตั้งแต่ปีเท่าไหร่แล้วปี48
อ๋อ อืมก็นานอยู่เหมือนกันเนาะ
เออเบน ใช่ 48 จนนี้เท่าไหร่นะ 67 อืม
สี่แปด นี่ก็ 67 อืมนานอยู่20 กว่าปี
ใช่ใช่ประมาณนี้
20 กว่าปีแล้วโอ้
แล้ว
ก็
แล้วลำนั้นเนี่ยมันเป็นลำพาณิชย์แบบบินต่างประเทศมันใหญ่
อื
มันจะเป็นแถว
ม
สามแถว
อ๋อแสดงว่าลำใหญ่กว่าที่แอนเบนไปขึ้นใช่ไหม
สามแถวคือซ้ายขวาแล้วกึ่งกลาง
อ๋อ
มันก็เป็นล็อกเป็นล็อกระดับfirst class ระดับ ไล่ลงมาตามราคาเนี่ยแหละประมาณนี้นะคะ
อืม
มันไม่ได้รู้สึกขนาดนี้อะจริงแบบอันนี้มันคือเราเดินขึ้นไปบน เครื่องใหญ่ๆเครื่องหนึ่ง
อืม ก็เห็นแบบคนที่เขามีประสบการณ์เขาเคยขึ้นเขาบอกว่าเวลาเราขึ้นเครื่องเราต้องเอาสำลีอัดหูไว้นะอะไรประมาณนั้นมันจะทำให้หูอื้อประมาณนี้หรือเปล่า
เดินกันเลยนะ อืมหูจะอื้อ ปันปันก็บอกว่าอื้อ
อ๋อ
หูอื้อตอนลง และตอนที่จะลงที่ดอนเมืองมันเพราะมันชั่วโมงเองเนาะเออประมาณชั่วโมงเขาก็จะบอกเวลาเรา
เออเออเออมันไม่นานเนาะ อืม
อะไร
แต่จะต่างกันที่ตอนขึ้นกับตอนลงใช่ไหม
โอ๊ย
อ่ะอ่ะเออเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเผื่อมีวาสนาเออเดี๋ยวให้พลอยโตก่อนเออนั่งเครื่องไปเยี่ยมลูกไหม
อ๋อนะ ก็ เนาะ บางทีนั่ง นั่งคิดนะสมมติว่าเด็กๆโตไป
อืม
ทำงานต่างจังหวัดแล้วแม่บินนะ
ใช่ อ่าด่วนนะใช่ไหมแต่ค่อยจะให้ขึ้นไปคนเดียวก็ไปไม่เป็นนะไอเป็น
โอ๊ย
อือจริงอะแบบเฮ้ยไหน
เรามีเพื่อนสามเพื่อนสี่นะ
ใช
พ่อ่เปาแม่ออฟ
อืม
พ่อเปากับแม่ออฟนี่คือครั้งแรกในชีวิตสาวปานนี่บินแล้วแอดก็บินแล้ว
อืม อ๋อ
อืม บินเคยบินแล้วแต่แม่ออฟกับสาวปาแม่ออฟกับพ่อเปาเนี่ยคือครั้งแรกด้วยอืม
อืม ครั้งแรก อืม
ก็
ก็เป็นประสบการณ์ชีวิต
เป็น ก็กังวลเนี่ยนะนางก็เวลาเครื่องกำลังเร่งจะขึ้นนะ FC จังหวะนั้นนางก็มองดูหน้ากันล็อก
อ๋อ
เราดูกันล็อกเล็กล็อกเล็กยังไงดี
มันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นประมาณแบบมันจะเป็นยังไงว่าแบบ ก็แต่ไอ้ที่เขาเล่าให้ฟังน่ะคือเขาเดินทางไกลเนาะมันก็หลายชั่วโมง
บ่อย เขาเดิน
อืม
มีจังหวะที่เขาเดินไปต่างประเทศก็คือไกลเนาะมันนั่งเป็นหลายชั่วโมง
อ่าใช่มันไกล มันก็เหมือนแบบเขาบอกว่ามันเขาเรียกว่ามันอะไรตกหลุมก้อนเมฆอ่ะ
หน่อยนึงก็
เออ
จำได้ไหมเวลาที่เราขี่รถลงห้วยน้ำใสอะช่วงนั้นอะ
อ๋อ มันจะวนวูบเลยใช่ไหม
เออมันจะวูบลงไปอย่างนั้นแหละเออแต่มันไม่ได้นานมันก็แวบนึงแค่นั้นเอง
โอ้มันก็ตื่นเต้นนะเนอะมันนั้น อืม เออแวบเดียวเออเขาเรียกว่าตกหลุมก้อนเมฆบ่อยๆนะ
เออ หลุมอากาศ
อืมหลุมอากาศอืม
หน่อยเดียว แต่มันจะรู้สึกชัดตรงที่ว่า จะโค้ง เอามีเลยมันไม่ใช่บินไปตรง
บอกเขามีโค้งด้วยบอก
มันจะเอียงๆหน่อยนึงมันจะเข้าโค้งอย่างเงี้ย
บอก โอ้โอ้มีโค้งด้วยเนาะ
เอาก็เส้นทางเขาเนาะ
แม่ไม่นึกว่าแบบมันจะตรงไปเลย
หน่อยเดียว
อื
มันจะรู้สึกได้อยู่หน่อยที่มันจะวิ่ง
ม เขาก็คือวิ่งตามเรดาร์เนาะตามเรดาร์ของเขาคือเรดาร์โค้งก็โค้งประมาณนั้น
เออ เออตามเรดาร์ของเขาใช่ เออแบบประมาณนั้นเอาใกล้ถึงแล้วแน่ใกล้ถึง
เออ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันขนาดไม่ได้ไปขึ้นเองนะเนี่ย
สนามบินดอนเมืองละ
เฮ้ยตื่นเต้นกับเพื่อนๆ
โอ้ย เข้าใจว่านะ เครื่องบินเนี่ยจอดเทียบและเราน่ะเดินเข้าเหมือนกับอุโมงค์อ่ะเข้าไป
อ่า อ่า อ่า
แต่ทีเนี้ยว่าเห็นเขาอ้าวทำไมต้องหิ้วกระเป๋าแล้วเดินไปกลางสนามแล้วไปขึ้นบันไดแล้วก็ขึ้นเครื่อง
อ่าอ่า อ๋อ
เอออันนี้ก็คือความไม่รู้เด้เพราะไม่เคยขึ้นนะในแบบนี้
อ่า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  อืม อืม
แรก เอามันต้องไปขึ้นอย่างนี้เหรออะไรก็เอาเขาก็หิ้วกระเป๋ากันไปของใครของมันนี่แหละก็ขึ้น
เราก็เห็นไป อ่าเอาแล้วประสบการณ์ขึ้นรถไฟ เป็นไงบ้าง
ขึ้นรถไฟก็ไปยืนรอเออก็มันก็จะเป็น
อ๋อก็เหมือนรถไฟธรรมดาบ่
ก็เหมือนรถไฟธรรมดาวิ่งแล้วก็เขาเปิดไปแล้วก็เข้าไป
อ๋อ
จับจับแล้วก็เขาก็จะบอกทุกสถานีตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นไปื
อ่าอ่าอ่า อ มอืม
ก็แลกชิปไม่ต้องใช้เงินสดเยอะก็แลกเป็นชิปอันหนึ่งก็เพื่อเปิดประตูให้เรา
อ๋อ
เข้าไปที่จะไปถึง ตัวรถไฟ
คือเราต้องซื้อตั๋วเหมือนขึ้นรถบัสไหม
เออซื้อตั๋วเหมือนกันแต่ว่าเขาจะให้ชิป
อืม
เหมือนเหรียญเหรียญหนึ่งแหละก็ไปแปะแล้วก็ทีนี้ก็เป็นเหมือนกับเขาเปิดประตู ให้เราเข้าไปแล้วก็ไปรอขึ้นเออเขาบอกรายละเอียดค่ะ
อ๋อ อืม
ตรงนี้ยืนตรงนี้ตรงนี้นะคะรอให้คนออกจากตรงนั้นเนี่ยเยอะ โอเคอยู่แต่ก็เหมือนกับประสบการณ์เนาะที่
อืม
บินลงมาขึ้นรถไฟบนแล้วก็ลงรถไฟล่าง
อืม
อืม
โอ้ลงรถไฟล่างด้วยเหรอ
เออเราลงรถไฟใต้ดินแอดอยู่ที่กรุงเทพก็จริงนะแต่ไม่เคยขึ้น
อ๋อ
ไม่เคยขึ้นรถไฟใช้บริการรถไฟใต้ดินแต่ถ้า BTS เนี่ยบีขึ้นเพราะว่าขึ้นจากอะไรนะสุขุมวิทใช่ไหมนานาก็ไปลุมพินีไป อะไรอย่างเงี้ยสวนลุมไปอย่างเงี้ยมันเออตรงเนี้ยเราจะ
อืมคือ
ไปสยามไปอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
มันจะขึ้นบนแล้วก็ลง ชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
ใช่มันจะมีเหมือนกับ สิ้นสุดบนอยู่ตรงนี้นะแล้วก็คุณก็สามารถลงไปต่อที่สถานี
อื ม
รถไฟใต้ดินเพื่อที่จะไปตรงนี้ตรงนี้ต่อ
อ๋อ
มันก็จะเป็น
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เราจะเลือกใช้เส้นทางแต่ว่า
อืม
พี่อ๋อยอ่ะเขาเหมือนกับอยากให้เราได้สัมผัสข้างบนแล้วก็ได้เห็นข้างล่างด้วย
อ่า
แล้วก็ทีนี้เราก็ สายตรงกันไปเก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋าเสร็จก็ไปไหว้พระต่อเป็นไหว้พระจีนก็พระศรัทธาด้วยกันนี่แหละนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราที่ได้ไปไหว้ตรงนั้นเพราะว่า
อืม อืม ใช่ได้ไปขอพรกับเพื่อนเนาะ
ใช่เพราะว่าอู้ใหญ่มาก
อืม
เคยได้ยินแต่ชื่อไงเขาพูดกันแต่ว่า
อืม
เราไม่เคยไปแบบ ได้ไปไหว้จริงๆอืมนั่นแหละค่ะก็คือ
ใช่ เพราะว่า ถ้า น้อยนั้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปหรอกเนาะ
แม่น ก็เลยโหใช้แบบ เหมือนประมาณว่าจริงๆแอดไม่อยากนั่งเลยนะอยากตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเราไปเนี่ย
โอ้ แบบ วันเดียวแบบคุ้มค่ามากเลยเนาะ
ใช่แบบอยาก
วันนู้นเอ
<chuckles>
ค่อยว่ามันไปน้อยวันเกินไป
เนาะ
น่าจะอยู่สัก2 วันแบบคือแบบคือเหมือนรีบอะไปตรงนี้แล้วไปตรงนี้ตรงนี้ประมาณนี้แบบ
อืม เนาะ
อืม
เอาจริงๆนะถ้าเปลี่ยนจากไม่ต้องบินแต่เอารถทัวร์ดีกว่าเออเราไปรถทัวร์วันศุกร์เงี้ยเออแล้วก็เออเดินเที่ยวกันอย่างเงี้ยแล้วก็โอเค
อ่า อืม
เออเย็นสมมติเนาะเพราะบกสเออจริงๆเราจะกลับเนี่ยบกสเนี่ยจะเป็น เย็นวันอาทิตย์เนี่ย เราก็ไปขึ้นตั๋วสมมติว่าเราไปที่ดงหลวงก็ได้ไปสกลก็ได้ก็ตามสะดวกเพราะว่าคือเรามีรถที่จะไปรับเราได้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เออมันก็คือเหมือนกับนั่งมาด้วยกันหลายๆคนก็สนุกไปอีกแบบแต่แอดเชื่อนะคะว่าเรามีโอกาสแล้วหนึ่งครั้งนะก็ถ้าเมื่อไหร่ที่พ่อเปา
มันต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สาม
ใช่พ่อเปากับแม่ออฟนะได้รางวัลที่หนึ่งอีกนะก็มันก็ไม่แน่นะจะมีโอกาสได้เข้าไปเที่ยวเมืองหลวงของประเทศไทยอีกครั้งเนาะ
เออ เออ เออโอเค ก็ให้ทุกคนโชคดีก็ขอบคุณแอดเบนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่อ๋อยมากๆค่ะนี่ขอบสำหรับของฝาก
อืม ขอบคุณแอดเบนแล้วก็ขอบคุณ พี่สาว พี่สาวคนสวย
ขอบคุณพี่อ๋อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะโอเคค่ะ
ใช่ สวยมากหมวกก็สวยด้วย
อืม เนี่ยคิดเลย
มีสวยกว่านั้นอีกนะแต่ไม่เป็นไรอันนี่แหละ
เนี่ย โอ้ยนี่ก็โอเคแล้วนี่ไง นี่ไง
แอดก็ตื่นเต้นไงที่ได้ไปเห็นนะสำเพ็งที่เขาลือกันสำเพ็งสำเพ็ง
<laughs> โอ้ อื ม
มันคืออะไรสำเพ็งเนี่ยเนาะและ
อ่า มันก็มันก็น่าจะเหมือนแบบตลาดตลาดเนอะแถวเราแหละ
แต่มันเป็นตลาดค้าส่ง
แต่มันเป็นตลาดใหญ่
มันก็ได้ยินแต่เขาบอกว่าไปสำเพ็งไปสำเพ็งอย่างนี
อืมอืมอืม้อืมอืม
นั่นแหละก็เลย เป็นยังไงเนาะเราก็อยากรู้
อืม อ่ะ
นะ FC นั่นแหละ
ก็เราก็ได้ไปเห็นเนาะ
ใช่โอ้สุดยอดมาก
อ้วน ขอบคุณป้าอ๋อย
ขอบคุณค่ะคุณป้าอ๋อย ขอบคุณมาก
นี่
ๆ เลยนะคะที่ เอ็ม
กับขนม
ฝากขนมมาให้
ช็อกโกแลตแล้วก็ราบูบู
นี่
ลาบู ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<laughs>
ขอให้ได้คือล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ สี่ทิศสามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ FC
เจอ เจอยายอุ่นมาแล้ว
ร้านยายอุ่น
ร้านยายอุ่นนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะป้าอ้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ลาบาล่า